You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉันไม่เชื่อว่าโชคชะตานั้น
buff แดงเรายังไม่เกิด ฝากดู buff แดงให้ที
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา เย้
ฝากดู buff แดงให้ที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความโชคร้ายอาจมาพร้อมปาฏิหาริย์ เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หลุดพ้นจากพันธนาการ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
Dragon and Slayer have appeared.
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
หอกแห่งโชคชะตา
นี่คือลูกศรของฉัน ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
First blood.
จงส่งเสียงให้กับชัยชนะ จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา
Dragon has been defeated.
ดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน
ทะลุทะลวง
หลุดพ้นจากพันธนาการ เส้นได้แห่งโชคชะตา หลุดพ้นจากพันธนาการ
An ally has been defeated.
จุด เปลี่ยน อาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด หอกแห่งโชคชะตา หลุดพ้นจากพันธนาการ
โจมตี เอลสุ
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated.
โจมตี Dark Slayer แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
หอกแห่งโชคชะตา
An ally has been defeated.
เส้นได้แห่งโชคชะตา เย้ หอกแห่งโชคชะตา
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
เส้นได้แห่งโชค
An enemy has
โจมตี
ชะตา
been defeated. Double kill!
หอกแห่งโชคชะตา
ดีมาก
An ally has been defeated.
หลุดพ้นจากพันธนาการ
Triple kill!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี มากังก้า
จุดตกต่ำ เส้นได้แห่งโชคชะตา
Slayer has been defeated.
หอกแห่งโชคชะตา
An ally has been defeated.
เฮ้ย หลุดพ้นจากพันธนาการ หอกแห่งโชคชะตา
โจมตี
หลุดพ้นจากพันธนาการ เส้นได้แห่งโชคชะตา มองออกไปสู่อนาคต หลุดพ้นจากพันธนาการ หอกแห่งโชคชะตา เส้นได้แห่งโชคชะตา
Your team has destroyed a tower.
Nice assisting.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Shut down.
ความโชคร้ายอาจมาพร้อมปาฏิหาริย์ ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน หอกแห่งโชคชะตา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
Your team has destroyed a tower.
จุดตกต่ำของชีวิตจะทำให้คุณมองเห็นจิต ความโชคร้ายอาจมาพร้อมปาฏิหาริย์
An enemy has been defeated.
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา หลุดพ้นจากพันธนาการ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
Dragon and Slayer have evolved.
หลุดพ้นจากพันธนาการ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
หลุดพ้น จากพันธนาการ
Your tower has been destroyed.
ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
Your team has destroyed a tower.
หมุนทวนเวลา เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
You have defeated an enemy.
Dark Slayer has been defeated.
ดูเหมือน โชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
Your team has destroyed a
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
tower.
หอกแห่งโชคชะตา เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
Your team has destroyed a tower.
บางครั้งเราก็ไม่สามารถคาดเดาโชคชะตาได้
An ally has been defeated.
หอกแห่งโชค
An ally has been defeated.
ชะตา หลุดพ้นจากพันธนาการ หลุดพ้นจากพันธนาการ
Ultimate!
หอกแห่งโชคชะตา จุดตกต่ำของชีวิตจะทำให้คุณ เฮ้ย หลุดพ้นจากพันธนาการ ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน มองออกไปสู่
An enemy has been defeated. Double kill.
ในกำมือฉัน
Ultimate.
เยอะ
Double kill.
เอาชีวิตเป็นเดิมพัน
Your team has destroyed a tower.
โกหกที่จะมีความจริงซ่อนอยู่เสมอ
Your team has destroyed a tower.
จงย้อน
An enemy has been defeated. Victory!
เย็นชาและไร้ความรู้สึก